สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยนะ
ครับผม
วันนี้มารับรางวัลอะไร
นักมวยไทยอาชีพเด่นของปี 63ครับ
ครับปี63เนาะ แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เรามารับรางวัลวันนี้
รู้สึกดีใจครับเพราะว่า ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับเพราะว่ามันเป็นของปี 63แล้วก็มันมีสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดแล้วก็เขาได้มาจัดงานในปีนี้นะ
เท่ากับปี63เราก็รับรางวัลหลายรางวัลนะ
ครับผม
ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วคิดอย่างไรเกี่ยวกับการรับรางวัลที่ล่าช้าออกไป
ก็เฉยๆครับก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า เรา ได้โดนคัดเลือกให้รับรางวัลในครั้งนี้แล้วก็ ล่าช้ามันเป็นสถานการณ์โควิดด้วยที่ล่าช้าเพราะคณะกรรมการพวกผู้จัดงานไม่สามารถจัดได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาครั้งนี้ โควิดเริ่ม น้อยลงก็สามารถจัดงานในวันนี้ได้ก็โอเคก็ไม่ได้มีปัญหา
เข้าใจนะ
ครับผม
โอเคแล้ววันนี้มีใครมาร่วมแสดงความยินดีกับเราบ้าง ที่มาวันนี้กับเรา
ก็มี พี่เทรนเนอร์แล้วก็มีแม่ครัวมาด้วย
อันนี้ใครครับ
อันนี้แม่ครัวจากค่ายครับ
อ๋อแม่บ้านใหญ่
ครับผม
นะ การเป็นอยู่เราต้องอยู่ที่เขานะ
ครับผม
แล้วที่พี่เทรนเนอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ทำให้เรา
ที่
หลายๆครั้ง
ใช่ครับที่ทำให้เราประสบความสำเร็จหลายครั้งครับ
โอเคอ่ะพูดอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านครับที่ติดตามผมมาตลอดตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ครับจนผมได้ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ครับ
แล้วเป้าหมายยังไงบ้างน้อง
เป้าหมายก็ ผมก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ ครับผมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็
ครับ
ฝากแฟนมวยติดตามผมตลอดไปด้วยครับ
มีใครจะขอขอบคุณเป็นพิเศษไหม
ก็ขอบคุณสารวัตรแกะธีรวัตรชูกรแล้วก็เจ๊หมู ที่ ดูแลผมมาดีโดยตลอดครับทำให้ผมประสบความสำเร็จครั้งนี้ครับ
น้องเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
พิษณุโลกครับ
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุปีนี้จะ24ครับ
อ๋อ24โอ้ยอีกยาวไกล
ครับผม
นะครับไฟต์ต่อไปเจอใคร
ไปต่อไปเจอแลมโบ้เล็กต่อโยธาครับ
ครับ วันไหน
วันที่1 ตุลาที่บุรีรัมย์ครับ
ครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
140ครับ
เป็นไงการเตรียมตัวของเรา
ก็เตรียมตัวมา ถึงขั้นดีแล้วครับเตรียมตัวมาประมาณ3 อาทิตย์กว่าแล้ว
ครับ นะ
ก็ฟิตเนสที่แล้ว
กับลัมโบ้เล็กเป็นยังไงมองรูปเกมไม่ว่ายังไงจะใช้สไตล์ไหนสู้กับเขา
น่าจะ ลูกหนักแล้วเพราะว่าน้องเขา เป็นมวยตั้งรับจังหวะ2ดีครับ
ครับ
แล้วเขาก็ดังขึ้นมาเรื่อยเขาฟอร์มกำลังดีกำลังสดขึ้นมา
ครับโอเคขอบคุณครับขอแสดงความยินดีด้วยครับก้องไกลเอ็นนี่มวยไทย
ครับ
สวัสดีครับ ฟลุ้คน้อยตอนนี้ใช้ค่ายอะไรอย่างเป็นทางการ
พูดว่ามีเกียวครับ
ฟลุกบะหมี่เกี๊ยว ตอนได้รับรางวัลรู้สึกเป็นยังไง
ก็รู้สึกดีใจครับ
คิดไหมคาดหวังไหมว่าเราจะได้รางวัลนี้
ก็
ไม่ได้คาดหวังถึง รางวัลใหญ่ขนาดนี้ครับ
ครับ แต่เป็นเพราะฟอร์มสถิติการชกช่วงนั้นฮอตที่สุดเลยนะ นะครับหลังจากได้รับรางวัลรู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับผม ต้อง เป็น รางวัลที่ใหญ่ด้วยครับ
ครับ
ภูมิใจมากครับ
คิดว่าเราได้รับรางวัลเพราะอะไรเพราะผลการชกไฟต์ไหน
เพราะว่า เราฟอร์มดีครับชนะมาหลายไฟต์ครับ
ครับนะสถิติการชกที่ผ่านมาเนี่ยถือว่า เบียดสูสีมาตลอดเลยนะครับผู้การ ตั้งแต่ปี 63 64 แต่ว่าปี 64 นี่ฟอร์มเขาเด่นจริงๆสมควรได้รับวันนี้ใครมาบ้างใครมาเป็นกำลังใจให้เรา
ก็มา พ่อเทรนเนอร์แล้วก็
เป็นตัวแทนของเสี่ยหลวงครับ
ที่หลวง
อ๋อครับผมคุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อพูดอะไรถึงลูกหน่อยลูกคนนี้ทำผลงานขนาดนี้
ผมไม่ เคยคิดเลยว่าลูกมาจะมาถึงขนาดนี้ แต่ ไม่รู้ว่า จะเก่งมากขนาดนี้ครับ ผมคิดว่า แค่ได้ไปกรุงเทพก็ยังดีแล้วครับ
ครับมาไกลเกินฝันแล้วนะ
แค่นี้แหละครับ
ครับอ่ะโอเค ก้าวต่อไปคิดว่ายังไงครับน้อง
ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
นะแล้วก็เห็นมีช่วงหนึ่งไปชก RWS แล้วทำไมถึงถอนตัว
ผมไม่สบายครับ
ไม่สบายก็สละสิทธิ์ดีกว่า
สิทธิ์แล้ว
นะครับแล้วไฟต่อไปขึ้นยังเจอใคร
ขึ้นวันที่ 20 เจอมงคลเพชรครับ
อ๋อมงคลเพชรเป็นยินดีอะคาเดมี่นะ
ยินดี
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
135ครับ
135ปกติน้องต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักนี่แหละครับ135
135นะ ไม่ตรงไหนต่อน้ำหนักอะไรกันเลยนะ
ไม่ต่อครับ
โอเคอ่ะอยากขอบคุณใครมั่ง
ก็อยากขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยหลวงก็ทีมงานเพชรยินดีครับ ที่ดูแลผมมาตลอดครับแล้วก็เสี่ยหลวงครับผู้สนับสนุนครับ แล้วก็อาจารย์บุญช่อครับที่ให้ผม ฟิตซ้อมมาตลอดครับจน ได้วันนี้ครับ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องตัวนี้
21 ปีครับ
โอ้คนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ครับโอเคขอแสดงความยินดีด้วยครับครับสวัสดีครับ